จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว เก่งเก่งเก่ง จบจบจบ เอ้ยเก่ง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 
นะครับก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกันมานะ พอดีถือมานะครับวันคนนี้คนแรกนะครับที่ ร่วมบุญมานะครับคุณ ที เค นะครับหรือคุณกัญจลีเอลิกุจินะครับร่วมปักต้นกันมานะครับวันนี้สามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวนะครับให้ลุงจดไว้ก่อน นะครับประเดิม เนาะเดี๋ยวจะได้ติดต้นกันนะครับวันนี้ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเมื่อวานได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับแสดงว่ามีเคส นะครับถึงมีหนึ่งบาทเข้ามาด้วย นะครับต้องถาม ปุ๊แม่น้องหมิว เอฟ ซี นั่นแหละ เอฟ ซี นั่นแหละผ่านปุ๊แม่น้องหมิวมานะครับ
พื้นที่เต็มมันบอก ค่ะนี่
ได้ลบออกเป็นบางส่วน
คือนามสกุลไปเลย
นะครับก็นะครับวันนี้นะครับก็เริ่มกันแล้วนะครับตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีลงท้ายด้วยแปดเนาะ
น้องหญิงด้วยใช่ไหม
ค่ะ ทั้งสองคนเลย
นะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับกับพระป่าสามัคคี นะครับ ลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์พร้อมด้วย เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับขอเชิญร่วมทอดพระป่าสามัคคีณวัดชัยสิริวนารามนะครับบ้านโนน
สุวีนา ละวาชัย
สว่างใต้นะครับบ้านโนนสว่างใต้ ตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ห่างจากเราไปประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตร นะครับเราจะตั้งกองกฐินนะครับ ที่วัดในวันอาทิตย์ที่เก้านะครับตั้งตั้งกองกฐินกองพระป่านะครับไม่มีกฐินหน้านี้ นะครับ นะเพื่อสมทบทุนซ่อมแซมหลังคาหอฉัน นะครับ วันนั้นเราไม่ได้เน้นนะจริงๆแล้วปวกกินจนจะผุหมดแล้ว นะครับก็เรา พอดีแม่ เอฟ ซี นะครับก็เป็น เอฟ ซี ลุงพลนะครับเห็น พวกเราทำบุญกันบ่อยๆนะครับก็เลยแวะมาหานะครับมาบอกบุญอยากให้ลุงพล นะครับจัดผ้าป่าไปช่วย นะครับที่วัด ชัยสิริวนาราม นะครับเพราะว่า วัดชัยสิริจริงๆอ่ะกำลังสร้างศาลานะครับหลังใหม่แต่ว่าคงใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะได้ใช้ นะครับก็เลยต้องมีการซ่อมแซมนะครับหอฉันหรือศาลาที่ หลังเล็กเนี่ยนะครับไว้
ลบพื้นที่ออกดิลบเป็นหรือเปล่า
ลบยังไงลุง
นะครับไว้
ลบข้อความลบอะไรออกแล้วก็
ใช้งานในช่วงที่ศาลาหลังใหญ่ไม่เสร็จนะครับแล้วก็เอาไว้
ถ่ายนะไปถาม อาจารย์เสือดิ
ว่าจะถ่ายก่อนนะ
จัดทำนะครับการทำบุญอื่นๆ
เออก็ถ่ายให้เขาไง
แต่มันพื้นที่มันเต็มมันถ่ายไม่ได้
นะครับได้ใช้กันต่อไป นะครับจึงได้มาบอกบุญนะครับให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลก นะครับมาร่วมกันนะครับอนุโมทนา
ไปเสือลบข้อความให้แกหน่อย แกทำไม่เป็นแกไม่กล้าลบทิ้งอ่ะ
ลบให้
น้องหญิงนะครับ น้องหญิงสุวรรณาลวาชัยนะครับ แล้วก็คุณอัญมณีลวาชัยพร้อมครอบครัวนะครับ จากออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลียนะครับ ผ่านแม่ดาแฟมิลี่มาห้าร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาสา
สาธุครับ
ธุนะครับ นะครับนะก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมาณที่นี้นะครับนะ เพราะว่าการร่วมทำบุญ นะครับ ในบุญเดือนสี่นะปีนี้ นะครับ จะมากจะน้อยนะครับ มันอยู่ที่บุญกุศลที่เราร่วมกันสร้างนะครับ
ครับ
นะลุงช่างไม่ ไม่ได้เน้น ว่าจะต้องได้มากได้น้อยนะครับ แค่ให้ทุกคนมาร่วมกันทำ นะครับ มาร่วมกันทำ
ครับ
นะอย่างตั้งจิตตั้งใจกันนะครับ เพราะว่าการทำบุญนะครับ เราไม่สามารถที่จะบังบังคับ นะครับ ให้ ทุกคนจะต้องทำบุญเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยความตั้งใจเนาะเราก็อยากจะให้ เอฟ ซี นะครับที่ ทำบุญกันมานะครับ ร่วมกันมานะได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลมันเป็นอานิสงส์นะครับ เป็นอานิสงส์ที่ ที่เขาเรียกว่า อานุภาพอานิสงส์นะครับ การร่วมทำบุญเป็นกลุ่ม นะเป็นหมู่คณะใหญ่ นะครับ เหมือนการประชุมสงฆ์ในสมัยโบราณโบราณตั้งแต่พุทธกาลเนาะ นะ สงฆ์มาหากัน มาร่วม มาร่วมอะไรนะพี่ตอนนั้น ในเหตุการณ์ พี่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อยู่ครับ
ไม่อยู่อ่ะ
เกิดไหม
ที่ที่ ที่มาร่วมกันอ่ะ โดยไม่ได้นัดหมายพี่ไม่ได้มาเหรอพี่ไม่ไม่ใช่หนึ่งในนั้นเหรอ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นวันอะไร
วันวิสาขบูชาเออ
ครับ
อ้าว
มาคะ
อ้าววันมาฆบูชา
มามาคะนี่จะเป็น
โอ้ อ่า
ถ้า ถ้ามาครับล่ะครับ
อ่า
แล้วเขาบวชนานแล้วครับ
อ๋อ
มาครับล่ะครับ
อ่า เออ จะมากจะน้อยนะถ้าเราทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ก็จะได้บุญค่ะคุณวิไลนะครับจากสุราษฎร์นี่คือสายบุญนะ เป็นแนวความคิดนะครับที่เราตั้งจิตตั้งใจนะครับ ลุงช่างจะพูดเสมอนะครับว่าการทำบุญเราจะไม่เบียดเบียนนะครับตัวเองนะครับ
หนึ่งหกแปดศูนย์ศูนย์
เข้ามาคืน
เมื่อคืนหมื่นหกสามสองหนึ่ง
อ่ะ สำหรับยอดต้นกันวันนี้นะครับ นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับที่เขียนรายชื่ออยู่กับลุงช่างสามสิบห้าท่านนะครับแล้วก็อยู่กับพี่แอนด้วย
โอ้ยยิ้มรอจนฟันแห้งก็ไม่ได้กับเขาเลยเนาะ
อยู่กับเสือพาไปด้วยนะครับร่วมๆวันนี้นะครับร่วมทำบุญกัน
ขอบคุณนะคะเอฟซีขอบคุณนะคะ
นะเกือบหนึ่งร้อยท่านนะครับนะ
ร่วมทำบุญด้วยกันเอ้า
นะร่วมๆเกือบหลายสิบท่านเกือบหนึ่งร้อยท่านแหละนะครับ
มาแล้ว
ยอดต้นกันวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยบาทนะครับ
สาธุสาธุนะคะคุณอ อะไรเนาะให้
สาธุ สาธุ
คุณภาษาอังกฤษสาธ
สาธุอนุโมทามินะครับก็
ุ สาธุสาธุ อนุโมทาม
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ
ิ นะคะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เอฟ ซี ที วีทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ยอดต้นกันนะครับวันที่สองเก็บตกวันนี้
คิดว่าจะยิ้มฟันแห้งแล้วนะคะเอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
นะเราจะพักพรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะ
สาธุ สาธุ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะ
มาไลฟ์สดกันอีกวันที่เจ็ดกับที่แปดนะพี่เนาะ
สาธุค่ะ
เอาตามนั้นนะ
คุณภาษาอังกฤษเนาะ
นะครับเอฟซีทุกท่านที่
ขอบคุณมากๆค่ะ
อยากจะร่วมทำบุญนะครับที่รอการตัดสินใจนะครับหรืออยากจะสุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวาด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ
ภาษาอังกฤษเนาะ รับพรรับพรค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละพรอันใดอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเถิน
สาธ
สาธุสาธุสาธุนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับ
ุ สาธุสาธุ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสองวันรวมเป็น สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับสาม สองวันนะครับ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับทั้งสองวันนะครับนะก็ขออนุโมทนาสาธุตามนี้นะครับขอ ขออนุโมทนาสาธุกับ
สาธ
เอฟ ซีทุกท่านด้วยนะครุับ
ุสาธ นะคะ